เร็วและแน่น จุกเจ็บ เสียด หายใจไม่ออก หน้ามืด นั่นคือระบบภายในของร่างกายของเราที่มันกำลังบล็อกต่อต้านเราอยู่ โยคะบอกได้ว่าบางครั้งหลอดเลือดของเราอาจจะมีปัญหาก็ได้สำหรับการฝึกที่ก้มๆเงยๆ ทุกคนจะบอกว่าการก้มเงย การก้มดู มันปรับแรงดันเลือดได้ ถูกไหมครับ ทีนี้การปรับแรงดันเลือดเนี่ย เวลาที่เราอยู่ในอากาศที่หนาวๆเนี่ย มันจะต้องกระตุ้นให้กล้ามเนื้อของเราทำงานหนัก กระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ที่เมื่อกี้หลายคนโอดครวญไปเรื่อย คือบอยก็มี logic มีความคิดของบอยว่ามันหนาวอ่ะ ฉันจะทำยังไงให้หายหนาว บอยเริ่มจากท่าไหนนะ ท่าไหน มีรางวัลด้วยถามแล้วไม่มีใครตอบเลย
Warrior One
ฮะ
Warrior One
จริงเหรอ
ก็หันมาเบียดแล้วก็ หันมา ก้มลง
เริ่มจากยืนแอนเฉยๆอะยืนแอนง่ายๆที่เป็น basic บอยไม่ได้ทำอะไรยากเลยนะ หมายถึงยืนเท่านี้ แล้วมันก็นั่ง คือจุดสุดท้ายคืออยากให้เราเรียนรู้ว่า เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่เราพูดคำว่าแอนหลัง แอนหลัง แอนหลัง พี่ว่าเข้าใจว่าแอนหลังคืออะไร อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กระดกก้นด้วยความรวดเร็วถูกป่ะอันนี้คือแอนหลังถูกไหมสำหรับนักเรียนใหม่ครับ เขาจะเข้าใจแบบนี้ แต่เราจะทำยังไงให้คำว่าแอนหลังอะไป support หลังล่างเขาได้ดีที่สุด back bend คือเป็นท่าที่บอยรักมาก เพราะเป็นท่าที่ยืดลำตัวขยายทรวงอก ไม่ทำให้เกิดการติดขัดของ ออฟฟิศซินโดรมหรือบ่าไหล่ back bend เป็นท่าที่มีประโยชน์มากเพราะกระตุ้นจักระที่สี่ได้ดีมาก คือหัวใจของเราเนี่ยมันถูกเปิดขยายปอดทำงาน แต่ส่วนใหญ่แล้ว back bend ถ้าเรามองในรูปสวยอยากทำได้ แต่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าจะไปมันขึ้นท่านี้ไม่ทันแน่นอน กว่าจะยืด กว่าจะบิด กว่าจะยืดซี่โครงได้ ที่ทุกคนโอดครวญเมื่อกี้มันมีท่าบิดเยอะมากถูกไหมใช่ไหม การที่จะเข้า back bend ให้มีประสิทธิภาพ หรือ back bend ที่ deep ลงไปไม่บาดเจ็บ เริ่มต้นด้วยการบิด ท่า twist ต่างๆ twist อะไรก็ได้อะแต่ไม่ใช่ twist หน้าอย่างนี้โอเคไหม บอยจะเริ่มต้นด้วยการบิดของเราที่มันค่อยๆลึกลงไปช้าๆบิดทีละนิดบิดทีละนิดบิดทีละนิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอยต้องเริ่มจากไหว้พระอาทิตย์ Sun Salutation A แล้วค่อย add on ท่าเข้าไป หัวใจหลัก ของท่าโยคะ หัวใจหลักของท่าโยคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการจับท่าโยคะแต่ละท่า มาเรียงกันยังไง ให้มันค่อยๆเริ่มจากกล้ามเนื้อส่วนที่ มีการเกร็งได้ยากที่สุด กล้ามเนื้อส่วนที่เกร็งได้ยากที่สุดเมื่อกี้นะที่บอยพยายามโชว์พุงกันใหญ่โต ถูกไหม อันนี้คือบอยยืดขยายแล้วก็ม้วนเก็บเข้ามา ยืดขยายแล้วก็ม้วนเก็บเข้ามา ยืดขยายแล้วก็ม้วนเก็บเข้ามา ที่บอยบอกว่า หลายคนทำแบบนี้มันก็ยิ่งแคลกเข้าไปที่หลังล่างแล้วมันเจ็บ แต่ถ้าเราค่อยๆยืด ยกทรวงอกขึ้น ม้วนเก็บเข้าไป ที่บอยถามพี่ว่าอันนี้คือ cat cow ใช่ไหม ถูกใช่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  cat cow cat cow แต่เวลาที่เราสอนในสตู cat cow ของเรา หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นหายใจออกก้มหน้าลงหายใจเข้าเงยหน้าขึ้นหายใจออกก้มหน้าลง
เป็น คอ
cat cow ถูกไหม หลอดยิ้มเพราะหลอดสอนอย่างนี้ไง หยอกหยอกหยอกครูหลอดไม่ได้สอนแบบนี้ทีนี้สิ่งที่บอยไล่ตั้งแต่วันแรกเลยคือ จากก้นนะครับจากก้น จากก้น สิ่งที่บอยเริ่มมาตั้งแต่วันแรกเลยนั่งยืดขาเหมือนเป็นท่าที่มันจะไปเชื่อมได้ยังไง ให้เขาเรียนรู้ที่จะโค้งให้เขาเรียนรู้ที่จะยืดทำไมไม่กล้าพูดสามวันนี้บอยเริ่มจากท่านี้ มีนักเรียนใหม่หลายคนมากในห้องนี้ที่ไม่เคยฝึกอย่างเช่นพี่อ้วน ไม่เคยฝึกเลย บอยไม่ได้ถามเขานะแต่บอยคือมันเป็นประสบการณ์ที่มองมากกว่า ทีนี้บอยก็ให้พี่อ้วนมานั่งโค้งนั่งยืดนั่งโค้งนั่งยืดแต่พี่อ้วนก็เริ่มทำได้มากขึ้นนะครับ นี่คือสามวัน ที่เกิดขึ้น ไม่ได้บอกว่าบอยเก่งนะแต่ มันคือประสบการณ์และการที่เราจะต้อง ออกแบบการสอนโยคะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพอพูดแบบนี้เราเริ่มกลัว อย่าไปกลัวมัน เราก็นำชุดท่าพวกนี้ไปสาสามารถไปสอนได้การออกแบบโยคะ ถ้าเมื่อกี้ไปเริ่มต้นส่งรูปมาว่าเป็น lying bow pose มีใครที่ ให้นอนคว่ำแล้วทำเลย หรือ เราจะวอร์มยังไงถ้าเรา lying bow pose อยากให้ออกมาตามวอร์มให้ดูหน่อย ท่านี้ท่านี้เนี่ย จับไม่ถึงเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราจะ warm ให้ นักเรียนของเราทำได้ เราจะเริ่มต้นด้วยอะไรครับ เริ่มต้นเริ่มต้น warm นะ warm ร่างกายมาเหมือนแอโรบิกเนี่ย ถ้าเรามองแอโรบิกเราจะต้องเริ่ม ยืดเหยียดใช่ไหมทีนี้เราจะเริ่มจากการยืดเหยียดเพื่อมาเข้าท่า bow pose เลย ขยับเข้ามาได้ขยับเข้ามาได้เนี่ยมีท่านี้ขยับเล่นเข้ามาเถอะนั่งใกล้ๆเลยหนาว มาหาความอบอุ่น